ค่ะสวัสดีค่ะ FC ของอิ๋วชวนปลูกนะคะ วันนี้พบกันในสวนอีกเช่นเคยนะคะ ในบรรยากาศสวนน้อยๆข้างบ้านจังหวัดยโสธรนะคะ เป็นบ้านสวนของอิ๋วเองนะคะ วันนี้เช้าวันอังคารนะคะ ได้ฤกษ์งามยามดีที่เราจะต้องเก็บผลผลิตในสวนของเราไปขายตลาดนัดบ่ายนี้นะคะ เราเตรียมตัวเก็บแต่เช้าเลย เพราะวันนี้มีรายการเก็บหลายอย่างนะคะ เราจะเก็บไปด้วยคุยกันไปด้วยนะคะ ในส่วนของเพื่อนๆที่ มือใหม่ที่ต้องการปลูกผักเพื่อขายสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะ เราฟังไปพร้อมๆกันอิ๋วจะให้ความรู้ นิดๆหน่อยๆเรื่องของการดูแลการนำไปขายหรือการเลือกของที่จะนำไปปลูกนะคะ พืชที่อิ๋วแนะนำนะคะก็คืออยู่ตรงหน้านี้แหละ แนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะคะสำหรับหน้าฝนนี้นะคะฤดูอื่นๆเพื่อนๆตามใจชอบเลยนะคะ โดยเฉพาะหน้าหนาวเพื่อนๆถนัดที่จะปลูกอะไรปลูกได้เต็มที่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนหรือ บรรยากาศหน้าแล้งในช่วงเมษานะคะ เพื่อนๆที่คิดจะเริ่มทำการเกษตรจะต้องมีความรู้นิดนึงนะคะ ศึกษานิดนึงก่อนที่จะลงมือทำนะคะ เพราะว่า สำหรับ พวกมืออาชีพแล้วนะคะ ที่ปลูกผักเป็นอาชีพเพื่อนำออกขาย สร้างรายได้เนี่ยในหน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนจะเป็นปัญหานะคะ จะทำผลผลิตไม่ได้ดั่งใจนะคะ เป็นสาเหตุให้พืชผักมีราคาสูงนะคะ ทั้ง ราคาสูงเพราะว่า ผลผลิตออกน้อย คนปลูกปลูกไม่ได้ผล แล้วก็ เรื่อง ดินฟ้าอากาศเรื่องปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างมันประดังประเดนะคะ ในช่วงทั้งร้อนทั้งฝนเนี่ย มันทำให้สินค้าเกษตรมีราคาที่สูงขึ้น พวกปลูกขายอย่างเราๆนี้ก็จะยิ้มได้ แต่ในความยิ้มได้นี่ก็คือแบบว่ามันก็สาหัสสากรรจ์อยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่ากว่าจะปลูกให้ได้ผลผลิตนะคะ อิ๋วจะแนะนำเพื่อนๆนิดนึงสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปลูกอะไรดีในช่วงหน้าฝนนี้นะคะ แนะนำมาหลายต่อหลายคลิปนะคะ แล้วก็อิ๋วก็ปฏิบัติให้เพื่อนๆดูมาโดยตลอดนะคะ ทั้งอยู่ใน บ้านในลักษณะคนเมืองหรือ ออกมาทำเกษตร ยั่งยืนแปลงยาวๆแบบนี้นะคะ อิ๋วจะแนะนำเพื่อนๆเสมอเลยคือพืชค้างนะคะ ไม่ควรขาดเลยในหน้าฝนโดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ภาคอีสานนะคะ ช่วงที่ฤดูการทำนาแบบนี้ค่ะ เขียวชอุ่มไปทั่วไปหมดนะคะ ฤดูการทำนานี่มันจะมีกบมีเขียดออกมาเยอะนะคะ พืชผักที่ ทำครัวได้เยอะๆในช่วงนี้ เห็นทีก็จะเป็น พระเอกก็คือจะเป็นบวบนะคะ ไปตลาดนี่เขาแย่งกันเลยนะคะเพื่อนๆบวบงูนี่ก็ได้นะคะ มีกบมีปลาอะไรออกมาเยอะเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวหลักก็จะทำนึ่งปลาอ่อมปลาแกงปลาอ่อมกบแกง กบอะไรแบบเนี้ย เมนูต่างๆพวกนี้ค่ะ อยู่คู่บ้านคู่ครัว มีกันทุกบ้านทำกินกันแทบทุกบ้านนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งเป็นฟักแฟงแต่เพื่อนๆอิวทำไม่สำเร็จนะคะ เดี๋ยวอิวจะพาดูเนาะ เอาให้ดูความล้มเหลวด้วยไม่ได้ดูแต่ว่า สำเร็จอย่างเดียวนะคะเนี่ยเพื่อนๆดูแฟงอิ๋วนะคะ อันนี้คือเพาะมาจากมหาสารคามนะคะ ปกติแล้ว ปลูกยังไงก็ได้กินลูกนะคะเพื่อนๆ มันจะมีอิ๋วลงทั้งแฟง ลูกยาวแล้วก็ลูกกลมนะคะ สภาพได้อย่างนี้แหละค่ะ ขึ้นมาก็เป็นใบหงิกๆแล้วก็เหลือง ฟื้นฟูทำยังไงก็ไม่ขึ้นเพื่อนๆตายไปแล้วก็มีนะคะ ตายไปแล้วหลายต้นเลย อันนี้เร่งเลยคือรู้ว่าเขาจะทำเงินมากๆในช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อนๆแฟงอีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆเก่งกว่าอิ๋วนะคะ แล้วมีความสามารถลงไปเลยนะคะ ลูกกลมลูกยาวก็ได้นะคะ แต่ภาคอีสานถ้าจะให้ราคาสูงเนี่ย ลูกกลม แฟงหอมอะค่ะ จะราคาดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ใครทำได้ปลูกไปเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยอิ๋วไม่ยอมแพ้เดี๋ยวก็รื้อใหม่แล้วก็ จะลงใหม่นะคะ แต่ว่าคงไม่ลงเสาเดิมนะคะ จะเปลี่ยนเสานะคะเพื่อนๆ ส่วนบวบของอิ๋ว เพื่อนๆ ถ้าใครคิดจะปลูกบวบต้องระวังนิดนึงนะคะแมลงหนอน จะชอบใบบวบ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ จะมีปัญหานะคะ ใครที่ปลูกได้แล้วสำเร็จแล้วใบแก่ๆใบใหญ่ๆ ใบที่บังแสงชาวบ้านนะคะ เด็ดออกได้เด็ดออกเลยนะคะไม่ต้องให้เขาอยู่รกๆ เพราะเขาจะเป็นบ้านของหนอนนะคะ เป็นบ้านชั้นดีเลย แล้วทีนี้เกิดว่าหนอน มันอยู่ตามใบนะคะเพื่อนๆหนอนตัวเล็กๆอยู่ตามใบ แล้วเกิดว่าลูกเล็กๆของเรามันออกมานะคะ แล้วมันมาค้าง อยู่ตามใบอะค่ะ เนี่ยเขาก็จะมาแทะเล็ม เขาไม่กินเข้าไปข้างในนะคะ แต่เขาจะแทะผิวไม่สวยงามเนี่ยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เริ่มจะแทะนี่แทะดอกนะคะ นี่อิวเพิ่งมาเด็ดออกเห็นไหมคะนี่เด็ดใบออกนะคะเพื่อนๆไม่ต้องนั่นนะคะแต่ใบที่เขาแก่แล้วเขาก็ บวบเนี่ยจะไม่ค่อยสลัดใบเพื่อนๆต้องมาช่วยเขาเอานะคะ ถ้ารกครึ้มเกินไป เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นถ้าเล็กๆเนี่ยหนอนมันกินเห็นไหมคะแต่ถ้าโตมาแล้วเขาก็ได้แค่เลียค่ะมันจะสร้างความเสียหายได้เยอะ ขนาดว่าอิ๋ว มีแผ่นดักจับแมลงเพื่อนดูความที่แมลงมันเยอะมันอยู่กลางทุ่งนานะคะเพื่อนๆเขา ปลูกข้าวปลูกอะไรของอิ๋วมาทำสวน แมลงก็เลยมาลุมที่นี่เห็นเหลืองๆที่อยู่เต็มเนี่ยก็คือแผ่นดักจับแมลงนะคะเพื่อนๆ ต้องมีนะคะเพื่อนๆถ้าไม่มีก็ไปหาเสิร์ชหาในข้อมูลในโลกออนไลน์ค่ะเขามีขายนะคะจะตกแผ่นละ50ตังค์แผ่นละบาทเพื่อนๆมาหามาแขวนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาสายอินทรีย์แบบของอิ๋วนะคะ ก็คือไม่อินทรีย์ 100% ยังมีเคมีปุ๋ยเคมีเสริมอยู่นะคะแต่ว่า เรื่องของการปลอดสารแมลงนี่อิ๋วยาฆ่าแมลงเนี่ยอิ๋วรับประกันได้เพราะว่าตัวอิ๋วนี่แพ้นะคะเคยลองแล้วได้น็อกเข้าโรงพยาบาลมาแล้วก็เลยเข็ดนะคะ ไม่ใช้นะคะเพื่อนๆใช้การหลีกเลี่ยงเอาแล้วก็ทำบรรยากาศของเราให้โปร่งๆโล่งๆนะคะใบไหนที่มันอยู่ทึบๆเงี้ย แสงแดดส่องลงมาไม่ได้เงี้ยค่ะเนี่ยเห็นไหมพวกหนอนมันจะชอบมาอยู่นะคะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่จะปลูกบวบนะคะเนี่ย เป็นพืชที่ ทำออกไปขายดีแต่ว่าเราเองก็ดูแลรักษายากอยู่นะคะหน้าหนาวจะไม่เยอะขนาดนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นบรรยากาศหน้าฝนนะคะ เพื่อนๆจำไว้เลยนะคะหน้าฝนนี้มันจะทำยากแต่ถ้าเพื่อนๆทำออกไปแล้วมันก็จะขายได้ง่ายนะคะในส่วนของยอดนะคะถ้าทำค้างไม่ใหญ่แบบของอิ๋วเนี่ยเพื่อนๆต้องมาคอยเอายอดเขาขึ้นนะคะถ้ามันตกลงอย่างนี้ต้องจับเขาขึ้นนะคะไม่งั้น ยอดเขาจะไม่เดินต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นบวบงู ฟักแฟงหรือบวบหอม หรือ ทุกอย่างที่ขึ้นค้างนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่ายอดเขาตกลงมาแล้วเขาไปต่อไม่ได้เขาจะกุดเข้าไปเองโดยอัตโนมัตินะคะคล้ายๆเขาจะชอบเลื้อยอยู่ข้างบนนะคะ ชอบเลื้อยชอบเกาะชอบเกี่ยวนะคะถ้าอยู่อย่างนี้นี่เขาจะค่อยๆกุดเข้ากุดเข้านะคะแล้วก็ไม่ไปต่อก็ทำให้ผลผลิตเราลดลงนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆที่อิ๋วอยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศในนี้เนี่ยข้างล่างถ้าเพื่อนๆปลูกสิ่งปลูกของปลูกพืชลำไรเหมือนของอิ๋วนะคะ พยายามมาทำให้ข้างบนเราโปร่งๆนะคะโดยที่ใบไหนแก่ๆเพื่อนๆตัดออกเลยเด็ดออกเลยนะคะอย่าให้อยู่ อย่าให้มีอยู่เยอะนะคะ ป้องกันแมลงเลีย เนี่ยเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็คือมันค้างเมื่อเช้านี่เห็นไหมตรงนี้มันเป็นใบใหญ่ อยู่เพิ่งเด็ดออกนะคะ ก็คือค้างอยู่ข้างบนแล้วก็ค้างอยู่ที่ใบด้วยนะคะ เจ้าหนอนเจ้าแมลงก็เลยมาแทะเห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูแลดีๆ พอมันมีลูกไม่ให้ค้างอยู่ข้างบนให้เขาหย่อนลงมาข้างล่างแบบนี้ มันจะรอดปลอดภัยแล้วก็สวยงามนะคะ แต่ส่วนมากแล้วบางทีมันเยอะเราปลูกไปหลายรายการ เราเอาลงไม่ทันเพื่อนๆเอาลงไม่ทันเนี่ยมันนอนค้างอยู่ข้างบนแล้วแถมมีใบรองอีกต่างหากเนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอสภาพที่แบบ ผิวไม่สวยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะอิ๋วทยอยเก็บเพื่อนๆมันกำลังให้ผลผลิตนะคะอันนี้พวกนี้เป็นน้ำเต้านะคะ เป็นน้ำเต้าลูกยางอันนี้อิ๋วจะเก็บไว้ทำพันธุ์เพราะว่า เขาโตไวมากเก็บไม่ทันนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่ที่เก็บ ลูกประมาณนี้หวานหวานน่าดูเลยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจปลูกพันธุ์นี้แต่ว่าข้างซองเขาหน้าตาเขาไม่ได้แบบนี้อะค่ะ คือจะโดนหลอกนิดนึงนะ ในซองที่ส่วนมากแล้วมันจะเกิดกับซอง ราคาถูกอะค่ะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ ซองละ10 บาทนะคะเพื่อนๆมันจะไม่ใช่พันธุ์ควบคุมเนาะมัน บางทีเขาแพ็คเขาอะไรมันจะตามใจฉันหรือเปล่า มันก็เลยเป็นเพี้ยนเพี้ยนปลูกออกมาไม่ตรงปกเท่าไหร่นะคะ ถ้าอยากจะให้ตรงปกเป๊ะเพื่อนๆต้องใช้เป็นแบบว่า เป็นพันธุ์ผสม แต่ว่า พันธุ์ผสมราคาก็จะสูงหน่อย แล้วก็ เรื่องของการ สู้โรคสู้แมลงก็จะสู้พันธุ์พื้นบ้านไม่ได้ เพื่อนๆก็เลือกเอาว่าจะเอา เพี้ยนเพี้ยนนิดนึงไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่ แล้วก็ปลูกแบบอินทรีย์แบบอิ๋วไม่ใช้ยา ฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ต้อง ก็เลือกเอานะคะ ถ้าเกิดว่าเก่งสู้สารเคมีได้ก็ใช้ที่มันตรงปก ราคาสูงนิดนึงโรคภัยเยอะนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ เลือกเอาค่ะ อยู่ที่แหล่งที่เพื่อนๆขาย ว่าเขาต้องการ ลักษณะยังไงนะคะ ถ้าไปขายในเมืองคู่แข่งเยอะเราก็คงต้องพิจารณาเรื่องพันธุ์สายพันธุ์นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดปลูกที่สายพันธุ์ที่เขาไม่ต้องการเราก็จะขายยากนะคะ แต่ของอิ๋วพอดีว่ามันจะเป็นตลาด บ้านนอกนะคะ ไปขายตลาดนัด มัน ไปยังไงขอให้กินอร่อย ขอให้ซื้อครั้งแรกแล้วกินแล้วประทับใจเขาจะมาหาใหม่นะคะ มันจะเป็นอย่างนั้น มันจะแตกต่างนิดหนึ่งนะคะ ก็ศึกษาตลาดดูว่าแหล่งที่เราขายเขาต้องการแบบไหนพันธุ์อะไรนะคะ เนี่ยใหญ่เกินขนาดเพื่อนๆ โอ้ยเผลอไม่ได้ค่ะ โตไวมาก ไอ้เจ้าไอ้ น้ำเต้าเนี่ย โตไวมากทั้งลูกกลมลูกยาวนะคะ นี่คุณยายต้องบ่นแน่ อิ๋วเผลอวันเดียวค่ะ มันซ่อน ไม่ได้มาเก็บ คุณยายบอกรีบเก็บไว้หน่อยเด้อ ถ้ามันโตแล้วมันจะขายยากอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะโตยังไงก็ไปขาย5 บาทอยู่ดีค่ะเพื่อนๆ ลูกเล็กก็ขาย5ลูกโตก็5 บาทค่ะ เอาละกล้องอิ๋วทำไมมันมาหาเจ้าของ เดี๋ยวนะคะ เอาละ สำหรับรายการเก็บวันนี้ ก็นอกจากจะมีผักค้างแล้วก็จะมี ถั่วฝักยาว มีต้นหอมแล้วก็มีผักบุ้งนะคะ นอกนั้นก็ เป็นตะไคร้เป็นข่านะคะ อยู่สวนข้างใน เดี๋ยวคุณยายก็จะไปขุดนะคะ สวนข้างนอกของอิ๋วมีแต่ผักค้างเป็นหลัก แล้วก็ผักแปลงนิดๆหน่อยๆนะคะ ยังไม่สำเร็จเท่าไหร่ดีนัก โอเคค่ะ ก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยนะคะสำหรับข้อแนะนำ นิดๆหน่อยๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่คิดอยากจะปลูกผักเพื่อสร้างรายได้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อึ๊บ